กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ วันนี้ Hot Issue นะฮะเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องของ GDP กันสักหน่อยนะครับ เห็นตัวเลขออกมาแล้ว อาจจะต่ำคาดไปอยู่บ้างนะครับ เรื่องนี้มีนัยยะอะไรมีไส้ในตรงไหนที่เราควรจะต้องจับตามองเป็นพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณกรรณ์ หทัยศรัทธานะครับหัวหน้านักกลยุทธ์การลงทุนและนักเศรษฐศาสตร์ของบล.ซี จี เอส International นะครับคุณกรรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอยและสวัสดีนักลงทุนท่านฟังครับ
ครับผม โอเคครับ GDP ไตรมาสสองเอ้ยไตรมาสสามโตได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบไตรมาสต่อไตรมาสติดลบ ศูนย์จุดหก ด้วยนะครับ ตัวเลขนี้น่าผิดหวังหรือเปล่า
เอ่อน่าสนใจอย่างนี้คือผมก็ดูตัวเลขในในการรายงานของสภาพัฒน์นะครับคือมันเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนที่ดีเนี่ยมันก็คือการบริโภคภาคเอกชนซึ่งซึ่งจริงๆก็บอกว่าดีก็ไม่ได้แค่ตัวเลขมันบวกเฉยๆ
อืม
เพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าการบริโภคในประเทศเนี่ยมันค่อนข้างซบเซาเนาะมันก็คือใช้ในของที่จำเป็นซื้อของอะไรก็ว่ากันไปแต่ตัวเลขมันเป็นบวกในเชิง
ครับ
GDP อันนี้คือส่วนที่ดีนะครับอีกส่วนหนึ่งคือส่งออกสินค้าทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าตัวเลขส่งออกมันเร่งแล้วยังเร่งต่อเนื่องเพราะว่ามีมาตรการภาษีเพราะฉะนั้นในที่ดีสองอย่างเนี่ยมันมันเป็นดีที่เป็นเหตุผลที่เราทราบกันดีอยู่แล้ว
ครับ
ว่าไอ้ที่กินก็ต้องกินที่ส่งก็เร่งส่งมันไม่ได้ดีจากข้างในของมันเองแต่ที่ไม่ดีเนี่ยน่าเป็นห่วงอ่ะดีสองอย่างก็คือบริโภคกับส่งออกสินค้า
อะฮะ ครับ
ไอ้ที่ไม่ดีสองอย่างเนี่ยคือบริโภคแต่เป็นฝั่งของภาครัฐ
อืม
ลดลงเยอะมากแล้วก็ส่งออกสินค้าดีแต่ส่งออกบริการหรือว่าท่องเที่ยวไม่ดีเลยฮะถ้าเราดูตัวเลขเร็วๆก็ส่งออกสินค้าไตรมาสสามบวกสิบ
ใช่ อืม ครับ
ส่งออกบริการไตรมาสสามลบสิบ
อืม
คือเจ๊ากันเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือภาคท่องเที่ยวของเรา
ครับ
ว่ามันจะกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนในไตรมาสสี่ที่เป็นไฮซีซั่นแล้วก็การบริโภคที่ยืนอยู่เนี่ยคนละครึ่งในไตรมาสสี่ก็คงจะช่วยบ้างแต่ไซส์หรือว่าขนาดของมาตรการมันไม่ได้ใหญ่มันก็เลยอาจจะไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นเพราะนั้นเราคิดว่าไตรมาสสี่ก็มีโอกาสที่จะโต
อืม ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยแบบนี้เหมือนกับไตรมาสสามครับ
ครับ Total ทั้งปีเราตอนนี้เราปรับตัวเลขขึ้นหรือลงอะไรยังไงไหมครับ
คือเนื่องจากตัวเลขไตรมาสสามมันก็ออกมาต่ำกว่าคาดเนาะเราก็ไฟจูนเข้าไปตอนนี้เราคิดว่าตัวเลขทั้งปีเกินสองครับเกินสองแต่ว่าอาจจะสองต้นๆ
ครับ
สองจุดหนึ่ง ตอนแรกเรามอง
อือฮึ
สองจุดสาม
ครับ
แต่พอเราเห็นตัวเลขจากไตรมาสสามแล้วเนี่ยมันก็ลงค่อนข้างแรง
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราคิดว่าถ้าสมมุติโตเท่าเดิมไตรมาสสี่ก็โตเท่านี้ หนึ่งจุดสอง GDP จะโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้วนๆหรือสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
อืม ถ้าเทียบกันแล้วไตรมาสสี่กับไตรมาสสามนะครับ มีตัวไหนที่คาดว่าน่าจะดีขึ้น ตัวไหนคาดว่าจะแผ่วลงบ้างไหมครับ
ต้องลุ้นส่งออกสินค้าครับ เพราะว่าโดยโดยธรรมชาติเนี่ยส่งออกสินค้าไตรมาสสี่มันจะเป็นคือคนไม่เร่งส่งแล้วเพราะมันปีใหม่
อือฮึ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่น่าจะดีมาโดยตลอดเนี่ยอาจจะมี drop ลงมาอันนี้น่าเป็นห่วง
ครับ
แต่ท่องเที่ยวควรจะต้องฟื้นเพราะว่าเป็นหน้า high season คนมาท่องเที่ยวอะไรต่างๆแต่ก็อย่างที่ทราบกันครับว่าคนจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาไทยเยอะเท่าแต่ก่อนแล้วแต่อย่างไรก็ดีมันมีข่าวเมื่อเช้าเนาะเรื่องของการทูตญี่ปุ่นกับจีนอันนี้อาจจะเป็นช่วยช่วยให้ท่องเที่ยวไทยเราฟื้นขึ้นมาได้บ้างต้องรอลุ้นครับแต่ผมคิดว่าไตรมาสสี่ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่แล้วนะฮะควรจะดีกว่าไตรมาสสาม
อืม ครับ ใช่ อืม อืม ครับ ซึ่งถ้าคนไปดูตลาดหุ้นนะครับ บางคนบอกว่า โอ๊ย เนี่ยกลุ่มทิพย์เนี่ยช่วงนี้อินโดฟิลิปปินส์เขาก็บวกกันสดใส เราไม่ค่อยตามเขาแล้วละ เป็นปัจจัยภายในประเทศเรื่องของ GDP ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเรื่องไหนกันแน่ฮะ
ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยกับ GDP ไทยเนี่ยมันมันเนื่องจาก GDP มันแหลกค่อนข้างเพราะว่าเราตอนนี้เรายืนอยู่เดือนสิบเอ็ด
ฮะ
ตอนนี้ทุกคนมองไปข้างหน้าหมดแล้วครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม
GDP ที่รายงานออกมาเนี่ยมันผิดคาดก็จริงแต่มันก็ไม่ได้ทำให้หุ้นจะขึ้นหรือลงเยอะในความเห็นของผมนะเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ช้าหรือเป็นตัวเลขที่แหลกไปพอสมควรนะครับแล้วตอนนี้ทุกคนก็มองไปถึงปีหน้าซึ่งสิ่งที่คนคนเขาคุยกันในตลาดก็คือการเลือกตั้ง
ครับ ครับ อืม
ว่าจะเกิดขึ้นแล้วใครจะได้เป็นรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหุ้นหุ้นจะยังอยู่ประมาณนี้แหละครับหนึ่งสองเจ็ดศูนย์กลางๆคือลงมาก็หนึ่งสองห้าศูนย์รับอยู่แต่ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อย ก็จะเจอแรงขาย
อืม
ถ้าถ้ายังไม่มีเรื่องใหม่ๆในประเทศซึ่งก็คือการเมืองในความเห็นของผม
ครับ ซึ่งหลายคนก็คาดหวังเรื่องของ อี พี เอส ปีนี้ว่าจะโอเครักษาระดับเอาไว้แล้วปีหน้าเติบโตต่อเนี่ย GDP ที่ประกาศออกมามันทำให้ความคาดหวังดังกล่าวมันต้องสะดุดไปบ้างไหมครับ
มันมันเหมือนกับเป็นเรื่องของ low expectation มากกว่าคือธีมปีหน้าของเราเราคิดว่าเนื่องจากปีนี้มันก็หนักพอสมควร
อืม ครับ
นะครับปีหน้าเนี่ยคนคาดหวังว่าจะดีขึ้นไหมก็ก็คนก็หวังแต่ว่าก็หวังมากไม่ได้เพราะว่าอย่างที่ทราบกันตัวเลขต่างๆส่งออกปีหน้ามันจะเริ่มหดหรือเปล่าหลังจากเร่งมาเยอะ
ครับ อืม อืม
คนละครึ่งมีแต่มีต่อ
อืม
แล้วมันจะช่วยเราได้มากไหมเพราะค่อยๆแจกทีละเพราะ GDP มันสิบแปดล้านล้าน
ครับ
แต่คนละครึ่งมันใช้หลักไม่ไม่ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งของ
อือ ๆ
สัดส่วน GDP เลยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็คือ
ครับ
low hanging fruit ในธีมปีหน้าก็คืออะไรทำได้ก็ทำอ่าอย่าหวังเยอะอ่าเราเราเราโฟกัสที่อะไรที่เป็นเราทำได้ก่อนกระตุ้นตรงนี้ได้ก็กระตุ้นช่วยตรงนี้ได้ก็ช่วย
อืม อืม ครับ ครับ
ลดดอกเบี้ยได้ก็ลด
ครับ
อ่าเราจะมองภาพเป็นแบบนี้ low hanging fruit ครับสำหรับเศรษฐกิจปีหน้า
อืม งั้นแบบนี้เราต้องปรับการลงทุนของตัวเราเองไหมครับ ต้องยังไงดี
ถ้าภาพยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับผมคิดว่าหุ้นไทยเรายังเป็นได้แค่ trading market ก็คือได้แค่เทรดแล้วธีมที่ชอบก็จะเป็นธีมน่าเบื่อน่าเบื่อ
อืม
แบงก์สื่อสาร
ครับ
อ่ะจะเป็นธีมอะไรแบบนี้เพราะว่าข้อดีของแบงก์กับสื่อสารเนี่ยคือ ราคาหุ้นแบงค์ถ้าเป็นแบงค์เนี่ยยังถูกอยู่
ครับ
แล้วก็เรื่องของยิวก็สูงนะครับ สื่อสารก็มียิวที่สูง เพราะว่าถ้าเราเห็นเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย เราเล่นหุ้นไฟแนนซ์หรือค้าปลีกเนี่ยแทบจะไม่ได้เลย
อะฮะอะฮะใช่
ถูกไหมฮะ เพราะว่ามันมีเรื่องของ ภาพเศรษฐกิจที่มันไม่เอื้อ คนคนมันซื้อของแล้วตัวเลขมันบวกก็จริง แต่เขาซื้อในสิ่งที่จำเป็นเขาไม่ได้อยากจะซื้ออะไร
ครับ
คนระมัดระวังการใช้จ่ายพูดอย่างนี้แล้วกัน เพราะนั้นเนี่ยหุ้น
ครับ
real sector เล่นยากมาก เพราะนั้นธีมหุ้นผมคิดว่าแบงค์
ครับ
แบงค์อ้อมไปสองตัวเลยครับ ก็คือแบงค์กลางกับแบงค์ใหญ่ แบงค์ใหญ่เราชอบ
อืม
เค ที บี แบงค์กลางเราชอบ เค เค พี
อืม
นะครับ แล้วก็สื่อสารเราชอบ
ครับ
Advance
ครับ
ส่วนใครที่รู้สึกว่า อยากเทรดในกรอบที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่ก็คือ หนึ่งสองห้าศูนย์ ลงมาไม่หลุด ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อย ก็ง่ายๆครับ ตรง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซื้อเดลต้า ขึ้นไปใกล้ๆ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย ขายเดลต้า เป็น trading ครับ
<chuckles>
เพราะว่าเราเชื่อว่า
โอเค
เดลต้าเนี่ยมันมันจะต้องอ่ามีมีผลต่อดัชนีอย่างที่ทุกคนทราบกัน
อืม
หนึ่งจุดของ SET ก็หนึ่งบาทเดลต้า
ครับ บนสมมติฐานว่า เดลต้าจะเป็นตัวประคับประคองตลาดหุ้นไทยต่อไปแบบนั้น
ผมผมคิดว่า เนี่ยถ้าภาพทุกอย่างยังเหมือนเดิม GDP ผมเชื่อว่า
อืม
ต่อให้อีกไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งผมคิดว่าภาพก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างต้องรอครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเขา
ครับ
แน่นอนเขาก็ไม่รู้เนาะว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลต่อไปคุณอนุทินจะได้เป็นนายกอีกสี่ปีหรือเปล่าหรือ
อืม อืม
คะแนนพรรคส้มตอนนี้เป็นยังไงเพราะตอนนี้ก็
ครับ
ยังดูกันไม่ออกเพราะนั้นทุกอย่างที่เป็นการลงทุนชะลอหมดนะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่า
อืม โอเค
GDP อีกสองไตรมาส
ครับ
ภาพก็จะแบบนี้แหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่าๆอ่าหรือหนึ่งปลายๆเพราะว่าไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่งมันมันควรจะมีท่องเที่ยวอะไรมาช่วยอาจจะหนึ่งปลายๆหรือสองต้นๆแต่ก็ไม่ได้จะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาชุดหุ้นเรายังเหมือนเดิมครับ
ครับ โอเค ได้เลย งั้นเราอัปเดตสั้นๆกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณคุณกรรณ์นะครับ ใครตามคุณกรรณ์ก็จะรู้ชุดหุ้นของคุณกรรณ์อยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคครับ